แจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา พายุไต้ฝุ่นโมลาเบจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โดยจะมีผลยังไง เราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศ หรือพายุไต้ฝุ่นโมลาเบ สามารถฝากข้อคิดเห็นได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้ นอกจากนี้แล้วไม่ว่าเพื่อนๆ จะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย สามารถที่จะแจ้งสภาพอากาศกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้เช่นกัน แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนของพายุไต้ฝุ่นโมลาเบ ซึ่งเป็นพายุระดับ ห้า โดยจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึง สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ โดยคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ จากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนระดับ สาม ก่อนที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเป็นบริเวณกว้าง จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ในบางแห่งโดยทางภาคอีสานตอนล่าง ลมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักและมีลมแรงในบางแห่งนะครับ รู้อย่างนี้แล้วเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ล่วงหน้านะครับ ก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้และไปจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับ ในหลาย ๆ พื้นที่ก็จะมีฝนตกนะครับ แล้วก็มีลมแรงด้วยนะครับ ประกอบกับตอนนี้มีอากาศที่เย็นลงนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะครับ เราจะไปดูกันต่อนะครับว่าในจังหวัดไหนจะได้รับผลกระทบต่อพายุลูกนี้กันบ้างนะครับ มาดูจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับ เริ่มที่ภาคอีสานประกอบไปด้วย จังหวัดเลย สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคตะวันออกประกอบด้วย จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ภาคใต้ประกอบด้วย จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักในวันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึง สามสิบ ตุลาคมนี้ เริ่มที่ภาคเหนือประกอบด้วยจังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร ภาคอีสานประกอบด้วยจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางประกอบด้วยจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลด้วยนะครับ มาถึงภาคตะวันออกประกอบด้วย จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ประกอบด้วยจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องระวังตัวไว้ล่วงหน้านะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ฝนจะตกทางภาคอีสานและภาคตะวันออกจะเป็นส่วนมากนะครับ และตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ไปจนถึง สามสิบ ตุลาคม ฝนจะตกทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ เราก็ต้องเตรียมการไว้ล่วงหน้านะครับ ถ้าหากว่ามีความจำเป็นจะต้องเดินทางออกจากบ้านนะครับ ก็ขอให้วางแผนการเดินทาง แล้วก็พกร่มด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราต้องระวังเรื่องของอุณหภูมิที่ลดต่ำลงด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ แถมยังมีฝนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็จะทำให้เราไม่สบายได้นะครับ เราต้องรักษาสุขภาพกันไว้ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนพายุไต้ฝุ่นโมลาเบที่จะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ